ทำไมต้องเป็นผมเหรอ ลองย้อนกลับไปดูแต่ต้นสิครับ การเงินไม่ใช่เรื่องของมือสมัครเล่น กลยุทธ์ไม่ใช่มายากล กลยุทธ์ทางการเงินที่ดีจะทำให้ CEO เข้มแข็ง และประเทศมั่นคง
ทำไมต้องเป็นผม หากธุรกิจของคุณมีความจำกัด ให้ผมจัดการให้ โลกออนไลน์ที่คุณรู้จักแต่อาจไม่รู้ลึก เปลี่ยนจากธุรกิจหน้าร้านมาสู่ตลาดออนไลน์ อย่าก้าวสู่ตลาดดิจิทัล หากเตรียมตัวไม่พร้อมวันนี้ พรุ่งนี้อาจไม่เหลือธุรกิจให้คุณทำ ก้าวสู่การเป็น CEO ในยุคอนาคต ในยุคอนาคต ในยุคอนาคตด้วยกัน
ทำไมต้องเป็นผมเหรอ ธุรกิจโรงพยาบาลไม่ใช่เรื่องง่าย แต่สำหรับผมไม่ใช่โรงพยาบาลเดียว แต่กว่า สิบห้า โรงพยาบาล สุขภาพที่ดีของธุรกิจบริการขึ้นอยู่กับอะไร อยากรู้คำตอบมาพบกันครับ
ทำไมต้องเป็นลูกเกด มีใครที่ให้มากกว่านี้ไหม บุคลิกอะมันเปลี่ยนได้ เปลี่ยนให้ปังหรือปล่อยให้พัง ก็แล้วแต่ ไม่งอน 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 ไม่งอนนะ
ผมจะใช้ประสบการณ์การพูด สี่สิบ ปี ติดปีกให้กับ CEO Idol รุ่นใหม่ เป็นเสือนั้นไม่ธรรมดา แต่ถ้าเป็นพยัคฆาที่ติดปีกได้เมื่อไหร่ คิดดูสิครับว่าจะน่ากลัวแค่ไหน พูดเก่ง พูดดี อย่างสุดยอด พูดเก่ง พูดดี อย่างสุดยอด CEO
ทำไมต้องเป็นผม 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 ผมท็อป หนึ่งในผู้นำธุรกิจแห่งโลกอนาคต กลยุทธ์ในยุคดิจิทัลไม่ใช่เรื่องของอนาคต แต่คือเรื่องของปัจจุบัน หากไม่เริ่มในวันนี้ คุณก็ไม่ต่างกับ ไม่ใช่แค่ตัวท็อป แต่ต้องเป็นตัวจริงด้วย อนาคตในธุรกิจของคุณอยู่ที่คุณเลือกที่จะเรียนรู้อะไรในวันนี้ พบกันที่ CEO Idol
ผมอยากจะเล่าประสบการณ์การบริหารธุรกิจของผมให้กับทุกท่านฟัง จากบริษัทคนไทยให้กลายเป็นบริษัทอุตสาหกรรมชั้นนำระดับโลก สร้างบริษัทให้มีนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เป็นของตัวเอง จากที่มียอดขาย หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน กลายเป็นบริษัทที่มียอดขาย แปดหมื่น ล้านบาท ภายในระยะเวลา ยี่สิบ ปี ผมอยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังถึงการเดินทางในการสร้างไทยซัมมิทให้กลายเป็นอุตสาหกรรมระดับโลกของผม มาฟังกันครับ
ทำไมต้องเป็นผมเหรอ คุณจะรู้จัก ซี อี โอ สักกี่คนในประเทศไทยที่สามารถจบรายการไตรกีฬา Iron Man มาได้ ไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่ถึงกับ สี่ ครั้ง แล้วเจอกันที่ CEO IDOL และมาร่วมกันเป็น Happy CEO ไปด้วยกันนะครับ
ซี อี โอ ที่ดีจุดมุ่งหมายต้องชัด บริหารคนต้องเป็น องค์กรถึงจะเดิน ระบบบัญชีการเงินก็เหมือนระบบไหลเวียนโลหิตที่เราจะต้องบริหารให้ดี ทำธุรกิจต้องเข้าใจความคิดผู้บริหาร แล้วก็ต้องบริหารลูกน้องให้ได้ค่ะ ถ้าทำสองสิ่งนี้ได้ดี ธุรกิจของคุณก็จะเติบโตไปได้ค่ะ Transform ธุรกิจของคุณให้เดินต่อไปได้กับ CEO IDOL
คนลงทุนทำธุรกิจทุกคนก็หวังจะพบกับความมั่งคั่งร่ำรวย แต่ถ้าคุณทำธุรกิจผิดวิธี สิ่งที่คุณได้พบอาจเป็นความว่างเปล่า ทำไมถึงต้องเป็นผม เพราะผมทำธุรกิจจากตึกแถวเล็กๆสองห้อง จนกลายเป็นบริษัทมหาชน ยอดขายหมื่นกว่าล้านบาทต่อปี แล้วมาพบกับผมที่ CEO IDOL